เอาทางหน้าแม่
สวัสดีครับ สบายดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมก็สิพาพี่น้องเรามาเบิ่งบรรยากาศอ่าอยู่ที่แขวงไซสมบูรณ์ป๊าดเห็นแล้วเป็นตาสะออนสำหรับมื้อนี้ครับผมก็ได้รับเกียรตินะครับกับดาราสาวของแขวงอ่าแขวงหยังฮึแขวงซำเหนือ
ไซสมบูรณ์
บ่แม
อยู่นี่อยู่ไซสมบูรณ์แต่คนซำเหนือ
่น บ้านเจ้าอยู่ไสคนซำเหนือเนาะน้องน้องสาวะ
สื่อสา
อ่า สาวสาครับมื้อนี้โอ้วาสนาบ่าวเอนั่งรถเบนซ์ครั้งแรกในชีวิตครับพี่น้องครับ มาเที่ยวแขวงไซสมบูรณ์ก็ขอบใจเด้อที่นำพามาเที่ยวในมื้อนี้
ยินดีต้อนรับเสมอ
ครับ เอ้าบรรยากาศตรงนี้แนะนำพี่น้องเราแหน่เว้าบรรยายให้พี่ให้น้องเราฟังแหน่ว่ามันอ่าเชิญชวนพี่น้องแหน่ก็แล้วกันเราสิไปไสณตอนนี้
บรรยากาศไซสมบูรณ์ถือว่าโอเคหลาย ฝนตกหลายแต่ว่าบรรยากาศดี หนึ่ง อากาศบ่ร้อน
ครับ
ทุกมื้อนี้มีหมอกอ้อมภูผาบรรยากาศงามหลาย
ครับ อ่าสิ่ง
ไผได้มาแล้วถือว่าสุดยอดของบรรยากาศ มีหลายคนถูกใจ
สิ่งที่ข้อยได้เห็นในทุกๆเช้าแล้วก็ในทุกๆตอนเย็นจะมีอ่าอายฝนแล้วก็อายหมอกนั่นคือบรรยากาศที่มันเป็นธรรมชาติแม่นบ่ครับ
แม่นบรรยากาศของทุกทุกมื้อ
มันบ่ได้แม่นลมของพายุอิหยัง
เจ้า แม่นแล้วมันเป็นบรรยากาศของธรรมชาติ
อ๋อ แล้วสาวสาเนี่ยมาอยู่แขวงอ่าไซสมบูรณ์นี่จักปีแล้ว
อ้อ อยู่ได้สองปีเป็นคนต่างแขวงคือกันมาอยู่ที่นี่
สองปีแล้ว อืมๆเว้าเรื่องของวิถีชีวิตอยู่ตอนที่อยู่ซำเหนือให้ให้ฟังแหน่เป็นจั่งใดอยู่ในเขตชนบทบ่หรือว่าอยู่ในเขตที่มันอ่าเจริญไปแล้ว
อยู่ซำเหนือ อยู่ในเขตที่เจริญ อยู่ตัวเมืองของซำเหนือ
อ๋อบ่ได้อยู่เขตชนบทเนาะ
บ่ได้อยู่เขตชนบท แต่บรรยากาศคล้ายคือซำเหนือได
อืม
ตัวนี้ อากาศดี มีน้ำหมอกปกคลุม
อืม
บรรยากาศดี มีฝนตกคือกันเลย แต่ว่าไซสมบูรณ์อาจจะฝนตกหลายกว่าของซำเหนือ <laughs>
โอ้ ผมมาอยู่นี่สามสี่มื้อแล้วผมรู้สึกว่าทุกๆเช้าเนาะ ทุกๆเช้าจะมีอ่าคือจั่งฝนตกเนี่ยแต่แต่ความจริงแล้วเพิ่นว่ามันเป็นบรรยากาศอายหมอก
แม่น
ปกติที่ที่เมฆนะครับพี่น้องครับลองลองจินตนาการตามบ่าวเอครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สูง เมฆมันไหลพัดผ่านปลายยอดภูเขาเนี่ย มันก็เฮ็ดให้มันเกิดอ่าอายหมอกณตรงนั้น อย่างที่เราเหลียวเห็นนี่พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งอาพี่
เป็นผาเลียบตามเมือง
ครับ พี่น้องเห็นบ่ เห็นอ่าเมฆที่มันตัดยอดภูเขาบ่ อ่า สิ่งที่เราอยู่ตรงนั้น และได้ตรงนี้มันแตกต่างกันหยัง เพราะว่าเรา เราเหลียวบ่เห็น แต่เนี่ยมันจะเป็นอากาศเดียวกันเลยกับตรงนั้นที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตอนนี้ โอ้ คักคักคัก
บรรยากาศที่ทุกคนใฝ่ฝัน
ใฝ่ฝัน <chuckles>
<laughs> แม่นบ่ใฝ่ฝันหาเนอะเวลาที่เราไปอยู่ต่างเมืองต่างแขวง
ใฝ่ฝัน ครับ
บรรยากาศตัวนี้ที่แบบเราเฮ็ดเวียกเมื่อยๆแล้วเราจะเห็นบรรยากาศสีเขียวหมอกปกคลุมตามภูนี่เฮ็ดให้เราผ่อนคลายแม่นบ่
แม่น ๆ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 
มีความรู้สึกสบายสบาย
ครับ อ่า ในการเดินทางครั้งนี้ครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณ อ่า ซุปเปอร์สตาร์ของเมืองลาวเลยก็ว่าได้นะครับ สายฝน ทองประเสริฐที่ให้เกียรติในการมานั่งรถนำกัน พาบ่าวเอ อ่า เที่ยวชมแขวงไซสมบูรณ์นะครับ การมาในครั้งนี้ครับผมก็อยากให้พี่ให้น้องเราได้เห็นคลิปวิดีโอแล้วก็อยากให้มาท่องเที่ยวนำกันหลายๆเนาะ อ่า ทักทายกับคุณสายฝน ทองประเสริฐสักหนึ่งวินาที
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่น้องอ่าทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยแล้วต่างประเทศเนาะ
ครับ
ตอนนี้ขอพาไอเอมาพวกเขามามานี่จากมือแล้วก็ไอเอสามมื้อแล้วเนาะ
มื้อมื้อที่สามแล้วครับสายฝนครับ
มื้อที่สามแล้วมื้อที่สี่แล้ว ยังบ่ได้กลับเธอเพราะว่ายามมันค่ำนะทุกคน
ครับ
เมา
เออเมาว้าบ่แม่น
โอ้ยเจ้าน่ะเมาบ่นี่
<laughs>
ขี่นำ
เมาทุกมื้อ
ว่า
เออวันนี้กับพวกเราก็สิไปไสนี่ไป
สิพาไปเบิ่งธรรมศาสตร์รอบๆเมืองไซสมบูรณ์
เออไปเบิ่งธรรมชาติอีกเพราะว่า
อืม
เฮาก็เฮามาสามมื้อนี่ถือว่าเฮาไปหลายหม้องหลายบ่อนเลยเด้ทั้งภูโฮโล้นแล้วก็อ่าแล้วก็มาหยังวังน้ำเขียวแต่ว่าอยู่ในไชสมบูรณ์นี่มันยังมีหลายอันหลายแนวอยู่ทุกคน
ครับ อ่า วังน้ำเขียว ครับ
ยังมีถ้ำอนุวงศ์แน่แล้วก็ผานางเย่งบ่
ครับ
เดเดผาเทิงนี่เดปีนปีนเขา
เน่งเย่แล้วว่าแต่ว่าเฮายัง เออ
โต
อืม
แม่น
เทิงนี่
โอ้ อันนี้อันนี้
แล้วก็นี่เฮายังสิเฮาสิไปอันเฮาสิไปไสเกาะ
เดี๋ยวนี้นะสิพาไปเบิ่งธรรมศาสตร์
สิพาไปไสนี่
อ๋อเมืองธรรมชาติ
รอบๆเมืองไซสมบูรณ์
โอเคครับมื้อนี้เฮาพาทุกพาท่านผู้ชมเนาะเลาะเมืองไชสมบูรณ์
ครับ
แต่เอ่อเมืองไชสมบูรณ์นี่ก็เป็นเมืองที่แบบว่าน้อยๆแต่ว่ามันเป็นอะไรเป็นอันใดที่แบบว่า โอ๊ยเป็นตาไปเลาะเบิ่ง
ครับ
เนาะเออ
นอกเหนือจาก อ่า น้องสาแล้วเราก็ยังมีนางเอกสองท่านเนาะ ติดตามการเดินทางเรามามื้อนี้ อะ ทักทายกับพี่กับน้องเราแหน่จักหน่อยหนึ่ง
สบายดี สบายดีทางท่านผู้ชมทางฝั่งลาวและฝั่งไทยเด้อ
ครับ มื้อนี้สิพาบ่าวเอไปไสก็ว่า
ตอนนี้กำลังสิไปถ้ำเจ้าอนุวงศ์เนาะ
ครับ
เป็นบ่อนท่องเที่ยวแหล่งทำอิฐของแขวงไชสมบูรณ์เลย แต่ว่าอันนี้บ่แม่น อันนี้บ่แม่นทางเออ
แต่ว่าตอนนี้บ่แม่นทางไปพาเลาะบรรยากาศภูผาอ้อมเมือง
อันนี้มันเขาสวนมัวกำลังเออตัวหนึ่งสี่ห้าสิบล้าน
อืม
บรรยากาศของไซสมบูรณ์ผาโตทางเบื้องซ้ายมือที่เฮาลุกจากเวียงจันทน์มาเนาะมันจะเป็นผาผาหินคือกับอยู่วังเวียง
ครับ ครับ
แต่ทางเบื้องขวามือมันจะเป็นภูหัวโล้นคืออัน
ไอ้ เมื่อกี้นี่นะเขาลืมทายงัวว่างัวตัวหนึ่งร้อยล้าน
ว่า
ใช่งัวงัว้ตัวหนึ่งที่แบบว่าเขาเลี้ยงไว้
โอ
งัวซนติ
งัวส้นที่เขาเลี้ยงไว้ส้นโดยเฉพาะ
แมน คันคันเป็นเงินไทย
ป๊าด
เออ
ก็จะประมาณ
ประมาณสองแสนบาท
สองแสนป๊าด
อืมเดี๋ยวนี้เป็นเป็นแสนแสน
เอียวขึ้นซะเนาะ
สองแสนล้านแสน
เดี๋ยวสิพาเดี่ยว
เป็นงัวที่เขาเลี้ยงไว้ชนโดยเฉพาะนะ
แสนบาท
ป๊าดโทษที่จังได๋สิได้พ่อเพิ่นวะ
เออ อันนี้คือแบบเป็นแลนด์มาร์คของอ่า
คนม้ง
แข่งไซสมบูรณ์แม่
คนม้งเลยนะนี่
โอ
แหละ
แขวงไชยสมบูรณ์เลย
แมนแมน้
มาแขวงไชยสมบูรณ์มีแต่แขวงเดียวนี่แหละที่แบบว่าแขวงไชยสมบูรณ์และแขวงเชียงขวางที่ว่าเขาเลี้ยงงัวไว้
แมน
ชนและราคาคือแพงม
แพง
ป๊า
าก
ที่สุด
ดตัวเมื่อกี้น่ะเห็นเห็นอยู่ดิ
แมน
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 ไปบ่เบิ่งบ่สิพาเดี่ยวไปเบิ่ง
โอ้อยากสอบถามได้วะ
โดนๆเขาเจ้าก็จะจัดแบบเทศกาลงัวซน
เทศกาลแบบเออเทศกาลงัวชนคือเทศกาลของพ่อมงปีใหม่ม้ง
แมน
โดยโดยโดย
จะเห็นเขาเฮ็ด
แมน
โดยโดยโดย
เดี๋ยวสิพาเดี่ยวไปเบิ่ง
งัวชน
ป๊าดวาสนาถือว่ามันเป็นอีกมุมมุมหนึ่งครับพี่น้องครับก็สิเป็นอ่า พาพี่น้องเข้ามาชมราคางัวควายพร้อมเพราะว่าเกษตรกรทางบ้านน่ะทางประเทศไทยนะครับเพิ่นก็สิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายในการส่งเสียลูกเต้าเล่าเรียนแล้วก็สร้างฐานะหลายๆคนก็สิอ่ามีเงินมีทองด้วยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้
แมน
แต่ว่ามื้อนี้ครับพี่น้องครับก็สิได้เป็นโอกาสดีที่สิได้เอาราคาของงัวควายทางฝั่งลาวเนี่ยอ่าให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งนำกันโอ้ร้อยล้านเลยแม่นบ่
ร้อยล้านบางเทื่อก็โอ้ยบางเทื่อก็กว่าหันอีก
กว่าหั้นอีก
แม่นบางเทื่อก็ไกล
แล้วแต่โง่ตัวใดเก่งอะนะราคาจะอัพขึ้นอีก
โอ้
ไปน้อยขอเสื่อมไปก่อน
อืมที่แบบว่าเขาเขาอ่าเฮ็ดโง่ส้นแบบว่าแข่งกันแบบว่าอ่าลงเงินกันแม่นบ่
ปาดปาดปาด
แมนแมนแมน
อื
ลงเงินกันมันเป็น
ม
แมน
เทศกาลนะนะ
คล้ายๆคือตีไก่นั่นแหละ
เออ
อ่าในการโอ้ในการชนกันแต่ละครั้งนี่เขาเดิมพันกันหลายบ่ครับ
ตีใกล้เออ แล้วแต่โอ้
ก็
ก็แล้ว
หลายเด้
แล้วแล้วแต่
แต่
หลายเด้
หลายหลายหลายร้อยล้านหลาย
นั่นนั่นนั่น
โดยโดยโดยใส่
ไกลแล้ว
ไกลแล้วว่ะ
ไกลแล้ววะ
เด้ๆๆยังสิเด้ๆ
บ่บ่กำลังไกลแล้วไกลแล้ว จอดมีย่างไปก็ได้
อืมเพิ่น
อยู่บ้านนี่ขึ้นชื่อเรื่องเมืองหนาวสาวงามเด้
เมืองหนาวสาวงามโอ้นั่นดิ
เด้ ส่วนหลายจะเป็นสาวอันคนมงเด้องาม
งัวตัวนี้ติ
นี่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 
นะนี่นี่นี่เห็นบ่นี่คน
อืมๆๆๆโอ้โอ้นี่เด้นี่เด้โอ้มันเป็นร้านตัวนี่
สาวมัน คอน เออ
แม่น
ตอนนี้จะเป็นเดินงัวส่วนโดย
โดย
แล้ว
เฉพาะ
โดยโดย
หรือว่าเราไปถามเขาเลยก็ได้
เฮาจอนนี้ซะเนาะ
โดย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 
ว่างัวตัวนี้ราคาเท่าไหร่
เฮาจอนนี้ได้บ่
โดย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 
ไปถามเลยก็ได้
ได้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  โอ้คักคักคักคลิปนี้
โดนๆจะมีเทศกาลเพิ่นเนาะ
โดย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 ไปไป
เวลาเขาอ่าสิจัดอ่างานเทศกาลหรือว่างานปีใหม่ของเผ่าม้งเขาจะมาจัดอยู่นี่แม่นบ่
อ่ะ
แม่นล่ะ
นี่
อืม
อันนี้จะเป็นเดินงัวส่วนโดยเฉพาะเลย
เป็นงานงานปีใหม่เผ่าม้งแล้วเขาจะมาเฮ็ดเทศกาล
เรียกว่าบุญกินเจียงนั่นเอง
งัว
แม่นแม่น
แม่นเขาจะเขา
ซน
แม่น
จะมาโยนมาค้อนจังซี่นะเขาโยนโยนจังซี่โยนจังซี่
อ๋
บ่แต่ว่าคันย้อน
อ
โยนจังซี่
ละครนี้เขาจะจะจัดอยู่หอหลักเมืองเลยอยู่หน้าหอหลักเมืองอันนี้จะเป็นบ่อนงัวซนโดยเฉพาะนี่
ว่า อ๋อ
อันนี้คือเขาเจ้าเอามาเฮ็ดหยังครับนี่
ลงลงไปถาม เอามาซนกันเอามาเอามา
ณตอนนี้ เอามาซ้อมบ่
เอามาซ้อมมันแหละ
โอ้พี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวเอกสิพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ
เขาจะรักษาเป็นพิเศษเฉพาะงัวซนเลี้ยงเป็นพิเศษ
อืม อันนี้คือเป็นฮีตคองแล้วก็ประเพณีของเพิ่น
แม่นเป็นฮีตคองประเพณีหลักๆของเขาเจ้า
เออเขาไปถามราคา
อืม
ราคาเขาบอกว่าราคาเท่าไหร่
เออไป ไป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 
แต่ละโต
โดยโดยโดย
มันจะบ่สนเฮามันบ่
<laughs> เสื้อสีเหลืองบ่อยู่ไสอยู่ไส
เฮาเฮาก็ต้องอยู่เฮาก็ต้องอยู่ไกลๆนะครับเพราะว่าเออเป็นครั้งแรกที่ได้มามาเห็นภาพบรรยากาศแนวนี้เลย
ตอนยิ้มใส่อยู่
<laughs>
เขา
นี่ครับพี่น้องครับก็จะเป็นการอ่าเอางัวมาอ่าล่อกันมาซ้อมกันเนาะให้เกิดกลิ่นศัตรูแล้วก็คู่ต่อสู้ในช่วงเทศกาลเพิ่นก็สิอ่ามีการเดิมพันกันแล้วก็พนันกันคือจั่งอ่าตีไก่บ้านเราตีไก่บ้านเราก็ต้องมีการเปรียบถ้าได้คู่แล้วก็จั่งเปรียบจั่งชนอันนี้เพิ่นก็สิหาคู่ที่มันจับจองกันได้โอ้คักคักอันนี้ก็ถือว่าเป็นฮีตคองประเพณีของพี่น้องชาวชนเผ่าม้งก็แล้วกัน
ด้วยความตั้งใจเนาะ
นี่นี่อยากเห็นครับอยากเห็นว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดไปจั่งใด
โง่แบบว่าบ่คือโง่ธรรมดาทั่วไปได
เขาเจ้าเลี้ยงงัวชน
งัวซนไซสมบูรณ์นี่ถือว่ามีงัวซนหลาย
ส่วนราคาหกแสน
อ่าตั้งแต่เจ้าหนีจากอ่าซำเหนือมามาเฮ็ดเวียกอยู่ทางนี้แล้วเจ้าบอกว่าไซสมบูรณ์นี่มีงัวชนหลาย
เจ้าแม่นแล้วงัวซนของไซสมบูรณ์นี่มันจะเป็นแบบเทศกาลปีหนึ่งจะมีเทื่อหนึ่งเขาเจ้าพากันจัดงาน
อืม
ข้อยสิกล้าลง
เทศกาลเผาม้ง
ข้อยสิกล้าลงเงินบ่ข้อยย้านเสียดายเงินก่อน
เออ
<laughs>
เขาก็มั่นใจโง่ๆของเขาแหละ
แม่น
เออแต่
เนาะ
แม่นแม่น
มันก็จะมีการพนันเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นงานบุญเพื่องานสร้างสรรค์ของชนเผ่าม้งเขาเจ้า
อืม อ่า
ปีหนึ่งจะจัดขึ้นเทื่อหนึ่ง
แต่ว่าอยากรู้ราคานะเดี๋ยวนี้
อืม อยากรู้ราคาว่า
เออ
เรา
ตัวหนึ่งเนี่ย
อยากถาม
ไปสอบถามเขาเลย
โอ้มันไปได้บ่อ๋อนี่ครับพี่น้อง
ไป
งัวนี่หวะ
ครับก็
ประมาณ
เออก็มีแต่
จะเป็นบรรยากาศใกล้ๆ
เลื่อนเตะเขาเอาให้แหละเขาเอาแต่
บ่อ้ายเว้าสมมุติตัวอย่างอยากรู้มูลค่า
อ้ายครับ ผมเป็นนักท่องเที่ยวมา
อันนั้นมันเออสบายดี
ผมเห็นอ่าฮีตคองประเพณีของพี่น้องทางชนเผ่าม้งเนาะ
อันนั้นมีแต่ แม่นแหละ
อ้ายนีบนีบส่ำนี้ก็ได้
อ่าเพิ่นเพิ่นก็สิเป็นการในการอ่าเตรียมเรื่องของบุญกินเจียงแม่นบ่ครับอ้าย
มีแต่ซุมอ่าเหรียญซุมลิ้นนี่แหละ
โอ้ในราคาตัวหนึ่งเนี่ยที่อ้ายจับอยู่นี่ประมาณเท่าใดครับ
ขึ้นกับตัวซุมดีซุมบ่ดี
ซุ้มดีนี่หมายถึงว่าซนเก่งแม่นบ่ครับ
ตัวซุมดีนี้อัน ระดับนี้คำว่าตัวซุมดีนี้สิบพันเหรียญเขาก็ให้เลย
พันเหรียญ
สิบพันเหรียญแปลว่าหมื่นเหรียญสามแสนโหพี่น้องครับตัวนี้มูลค่าของอ้ายนี่โดยโดยประมาณแล้วเท่าใดครับ
หมื่นเหรียญ
ตอนนี้นี่ผ่านมาเนี่ยเขาให้อันสี่พันไป
สี่พันปลายเหรียญ
อ่าสี่พันไปเหรียญ
สี่พันเหรียญเท่าไหร่
สี่พันเหรียญก็ตกอยู่ที่ประมาณแสนห้า
อ๋อ
อ๋อ นี่ครับก็ถือว่าเป็นข้อมูล อ่า
มีแต่เอามาย่านเล่นซื้อออกออกกำลังกายซื้อ
อ๋อในการในการอ่าชนเนาะครับเนาะอ้ายเนาะในการชนแต่ละครั้งหนึ่งเนี่ยครับในการเดิมพันเนี่ยครั้งหนึ่งเท่าไหร่ครับผม
แม่นแหละ อันพวกเรานี่พวกเราจะบ่ได้อัน อยู่แขวงพวกเรานี่พวกเราจะบ่ได้ซุมอันเดิมพันมีแต่ซุมเล่นซื่อๆแม่นแหละส่วนหลายมีแต่เสียงขวางกับเวียงจันทน์
ชนเล่นซื่อๆแม่นบ่ครับ อ๋อในช่วงที่ชนนี่จะจะชนจัดประเพณีจักมื้อครับอ้าย
มีแต่ บ้านพวกเรานี่พวกเราเตะวันเสาร์วันอาทิตย์มื้อวันเสาร์ทุกๆมื้อวันเสาร์
วันเสาร์นี่จัดชนแม่นบ่ครับ
แม่นแหละทุกๆมื้อวันเสาร์เรามีแต่เจ้าของงัวมันก็จุมงัวมาก็ เอามาซุมเลยมื้อวันเสาร์ตอนเช้ามื้อวันเสาร์แหละ
โอ้
มื้ออื่นนั่นแหละ
อ่าจัดอ่าชนเล่นตามประเพณีฮีตคองเนาะ
แม่นแหละซุมเล่นตามนั้น
ตัวนี้นี่อ่าสี่พันเหรียญนี่ผู้ใดมาให้ครับผู้ใดมาซื้อนำ ผู้ใดมาถามซื้อ
อันนั้นมีแต่ จูไทยอัน เสียงขวางหั้น
โอ้ไทยเชียงขวางเนาะแสดงว่าเขามีผลงานให้ได้เห็นแล้วเนาะ
แม่นแหละ
เขารู้ผลงานแล้วว่าเขายังได้จัก
ครับก็คือว่าเนาะต่างคนก็ต่างมั่นใจในผลงานของแต่ละคนเนาะอ้ายเนาะผู้ใดเลี้ยงก็ว่าของผู้นั้นดีผู้ใดเลี้ยงก็ว่าของผู้นั้นเก่งเนาะครับเนาะ
แม่นแหละ แม่นแหละส่วนหลายนี่จุไทยเชียงขวางจุอันนั้นเพิ่นมาซื้อไป ซุมอัน <coughs> เอาเงิน
อ
ส่วนเท่าพวกืเรานี่มีแต่ซุม
ม
เลี้ยงซุมเลี้ยงขายเพิ่นซั้นแหละ
อ๋อแล้วแล้วอ้ายซื้อมาตัวเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้งัวเลี้ยงอยู่เรือนใช่บ่ได้ซื้อมา
โอ้ออกมากับอ่ากับคอกเขาเนาะอ้ายเนาะ
เกิดอยู่ อยู่เรือนหั้น แม่นแหละงัวคอกบ้าน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อก็ถือว่าเป็นการอ่ามาถ่ายทอดข้อมูลให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งเนาะอ้ายเนาะ
ของเราแหละ
ขอบคุณข้อมูลหลายๆเด้อ
แม่น เจ้าๆๆได้เป็นหยัง
ครับขอบใจขอบใจ
เอาใจคือกัน
อืม ได้โยนให้น้องมาก็ได้มา
โอ้ย
โอ้ขอบใจเด้อ อ่ะครับพี่น้องครับ
เสียงได้เนาะอ้ายเนาะ
นั่นแหละ
อืม
พอแล้วมีแต่ซุมวันเสาร์อาทิตย์ตลอดแล้วครับว่าพอชื่อเจ็ดมันก็เอามาซุมแล้ว
ชนอยู่ไสอ้าย
มันอยู่เดือนนี้แหละ
โอ้วันเสาร์วันอาทิตย์วะ
นั่นแหละมื้อเช้า
มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้านี่แม่นบ่
แม่นแหละมื้อเช้า
จักโมง
ประมาณ แปดโมงห้าสิบโมงนั่นแหละ
โอ้ ถ้ามีโอกาสพี่น้องเอ้ย สิได้มีอ่าโอกาสได้มาสัมผัสเบิ่งบรรยากาศเนาะ เอาคักคักคักถือว่าได้เป็นข้อมูลสำหรับต่อไปนี้สิพาไปไสครับบัดนี้
สิพาไปถ้ำเจ้าอนุ
เจ้าอนุเนาะ
โดยถ้ำเจ้าอนุวงศ์ของแขวงไซสมบูรณ์เลย
ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของไซสมบูรณ์
แม่นแม่นล่ะ
อ๋อป่ะพี่น้องเราเดินทางไปเบิ่งนำกันครับถ้ำเจ้าอนุเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งประวัติความเป็นไปเป็นมาของถ้ำเจ้าอนุนะครับ มานี่ครับพี่น้องครับหลังจากที่พี่น้องเฮาก็ได้ฟังเสียงดนตรีม่วนๆนะครับพร้อมด้วยบรรยากาศสองฝั่งทางครับ
ตัวนกตัวหนู
โอ้คือหนาวแท้ใส่ตัวนกตัวหนูนะ
เทิงฟ้า
โอ้คักแท้พี่น้องครับเดี๋ยวป๊าดคือหนาวแท้ ไปพามาอีกไปเลาะเนี่ย อ่าข้างในนี่เพิ่นเอิ้นว่าถ้ำเจ้าอนุวงศ์แม่นบ่
แม่นแหละถ้ำเจ้าอนุวงศ์
ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังนี่
กำลังก่อสร้างตัวนี้นะ เดี๋ยวพาเข้ามาเบิ่งข้างในเลย
อืม น่าน่าจะเป็นเฮ็ดอ่าอนุสาวรีย์เนาะ
แม่นแหละเป็นเป็นรูปของท่านเจ้าอนุวงศ์เลย
เจ้าอนุวงศ์ ของ ท่านใด เจ้าอนุวงศ์นี่เป็นเป็นผู้ใดครับผู้ใด
โดย
เพิ่นชื่อหยังครับ
ก็ ก็ชื่อเจ้าอนุวงศ์หั้นแหละ
อืม
<chuckles>
อ่ะ เดี๋ยวบ่าวเอสิพาพี่น้องเราป๊าดคือหนาวแท้
ยามแลงต้องเป็นจั่งซี้ไซสมบูรณ์นะ
ป๊า
อากาศดีแรง
ด พี่น้องครับความรู้สึกตอนนี้รู้สึกว่า หนาวแรงหนาวคักเลย
ตอนนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่เนาะ แล้วก็มีแคมป์บ่อนเขาเจ้ามาพัก
อ๋ออันนี้เป็นแคมป์คนงานป๊าด
โดยแม่นแหละ
รู้สึกว่าเป็นหยังคือหนาวติลมมันพัดมาแล้วมันตำหน้าผาเนาะ
ทางนั้นเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอ่างน้ำพุอยู่
ตำหน้าผาแล้วมันท่อนกลับขึ้นมาหาเราแหม
แม่นแม่น แต่อยู่ไซสมบูรณ์อยู่ตัวเมืองหรือว่าอยู่ทางนั้นก็คือกัน ยามแลงจั่งซี้แล้วมันต้องหนาว
ครับ
อารมณ์
ทางในเพิ่นให้เข้าไปอยู่บ่
โดยเข้าได้
โอ้ ไป ๆ สิพาพี่พาน้องไปนะครับ ประวัติย่อๆเพิ่นว่า อ่า เป็นหม้องลี้ภัยเนาะ
แม่นแหละ
ตั้งแต่สมัยแต่เก่าแต่ก่อนครับมันก็มีการ
โดย
อ่า ตีบ้านแย่งบ้านชิงเมืองกัน ศึกสงครามต่างๆเนาะ เพิ่นก็สิมาหลบลี้ภัยอยู่ตรงนี้
แม่น
เจ้าอนุวงศ์เนาะครับเนาะ
แม่น เป็นอันบ่อนลี้ภัยบ่อนสุดท้ายของเพิ่นเลย
โดย อืม
ก็เลยว่าได้ชื่อว่าถ้ำเจ้าอนุวงศ์
ครับ
เป็นตำนานมาเนาะ
อันนี้เป็นข้อมูลอ่าประวัติศาสตร์ที่เขียนเขียนมาหรือว่าเล่ามา
อันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ของเพิ่นเล่ามา โดย โดย โดย
เล่ามาแม่นบ่ครับ
โดย โดย
อืม
ถ้ำก็จะมีสองบ่อน
ครับ
มีบ่อนนี้แน่แล้วก็มีทางนี้ ทางนี้จะบ่อนเลิกก่อนเข้าไปเลิกเลยแหละ
เลิกเลย
โดยแต่ว่าบ่อนนี้บ่เลิกปานใด
อ่า บ่อนใดที่เพิ่นมาลี้ตรงนี้แม่นบ่
น่าจะเป็นตัวใหญ่
ตัวใหญ่
โดย
เข้า เราเข้าบ่ได้แม่นบ่
ก็เข้าได้แต่ว่าก็ยากยากหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเราบ่ได้เตรียมอุปกรณ์บ่ได้เตรียมไฟฉายบ่ได้เตรียมหยังมา
อืม โดยๆๆๆๆเราเราเข้า อั่น หม้องที่เข้าได้ก็ได้เนาะ
โดยทางนี้ก็เข้าได้ แต่ช่วงนี้นั้นคนแบบคนไทยหรือว่านักท่องเที่ยวเขาเจ้าจะมามาเที่ยวเนาะ
โอ๊ยข้อยหนาวแหม ครับ
ส่วนหลายเขาเจ้าจะมาเข้าตัวนี้
พี่น้องครับบอกเลยว่า
เสียงเสียง
อากาศตอนนี้
ธรรมชาติสุด
หนาว เฮ้ย เว้าอยู่นี่เสียงก้องเข้าข้างในเลยว่ะ
ๆ โดย
โหล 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 อันนี้เพิ่นก็กำลังเป็นแคมป์ อ่า ก่อสร้างของคนงานเนาะ
โดย
เฮ้ย
หนาวแม่นบ่
หนาวหนาวหนาว <sighs> ป๊าด หนาวแท้หนาวว่าเดะ ป๊าด ส่วน ส่วนทางนี้ครับ โอ้ เป็นถ้ำลึกเดะนี่
เข้ามานั่งพี่ก็ได้
อ๋อพี่น้องเพิ่นก็สิมาเฮ็ดการก่อสร้างเพิ่นก็สิพักอยู่นี่ อันนี้ อันนี้สุดส่ำนี้แม่นบ่
แม่นเข้าไปในเพิ่นก็ได้อีกหน่อยหนึ่ง
อืม ไป ไปกัน เอ้า
เรามาตอนแลงแล้วมันก็อยากมืด
เรามาตอนแลงมันสิอยากมืดแหน่จักหน่อยครับ
ก็จะซุ่มเย็นอย่างนี้แหละเปียกเปียกอยู่ตลอดเลย
มันเป็นตมบ่นี่ โอ้โห
เราอัน เข้าไปบ่ได้ที่บ่มีไฟ
อืม เอาให้พี่น้องเราได้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ค่ำแล้ว ป๊าด เย็นแท้ เป็นถ้ำอีหลีครับ นี่คือธรรมชาติโดยแท้จริง แล้วก็บ่ได้ปรุงแต่งติ
ยังเทื่อ
อันอัน อันนี้ได้เสริมบ่นี่
บ่บ่ธรรมชาติเลย
อันนี้ธรรมชาติแท้แม่นบ่
ธรรมชาติเลย
โอ้ คักคักคักพี่น้องคัก
คันเข้าไปถ้ำตัวนั้นได้แฮ่งจะงามกว่านี้
อืมเจ้าเคยเข้าไปบ่
เคยเข้าไปอยู่
อืมแต่แต่ทางเข้าสิลำบากแน่แต่ว่าเข้าไป
แม่นแม่นแม่นละ
อ่าหม้องลึกๆแล้วจะจะคักแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นคนที่แบบเขาเจ้ามาเที่ยวแล้วก็
อืมบูชาเนาะ
บูชา น้ำส้มน้ำหวาน ตามฮีตตามคองเขาเจ้าหั้นแหละเนาะ อันนี้ยังถึกช่วงอันเขาเจ้าก่อสร้างปรับปรุง บ่อนคนงานเขาเจ้าพัก
ก็พอได้อยู่อยู่เดะเนาะ
เลย
อยู่ได้หลบหลบหลบฝนหลบหยังได้
ถ่ายวิวทางนอก
หึ
ถามบ่
นี่เนาะ
เลย
โอ้น้ำมันหย่อยย่อยมาจากเทิงๆกันบ่
แม่น ย้อนมาจากผานี่แหละ
มันก็สิซึมมาเนาะหน้าผาเนาะไปสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับผมก็ได้มาเอาภาพบรรยากาศอีกมุมมุมหนึ่งครับอยู่ที่แขวงไชสมบูรณ์ให้พี่ให้น้องเราได้รับชมรับฟังกันแล้วก็ได้เห็นภาพบรรยากาศสวยงามของธรรมชาตินะครับเนาะได้เบิ่งบรรยากาศนำกันหลายๆหม้องหลายๆบ่อนสำหรับมื้อนี้ครับผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาเป็นตัวแทนของพี่น้องทางฝั่งไทยนะครับแล้วก็มาเที่ยวแล้วก็พร้อมได้เอาบรรยากาศไปฝากพี่ต้อนน้องที่อยู่ทางบ้านให้ได้รับชมรับฟังกันทั่วหน้าสุดท้ายนี้ครับผมก็สิขอจบรายการไว้เพียงส่ำนี้เดี๋ยวสิให้เอื้อยเพิ่นมาปิดรายการนำพอดีครับเอื้อยเพิ่นก็เป็นเจ้าของที่พักหรือว่าโรงแรมอยู่ที่แขวงไชสมบูรณ์ผู้ใดมาเล่นมาเที่ยวครับกะนึกอะไรไม่ออกให้บอกพี่นะครับถ้าหากบ่มีหม้องหลับหม้องนอนเดี๋ยวสิให้เอื้อยเพิ่นอ่าโปรโมตโรงแรมของเพิ่น
แม่น โดย โดยสบายดีเด้อ ก่อนอื่นหมดก็ขอแนะนำตัวเนาะ ชื่อน้อยนาเด้อ อ่า มีบ้านพักอยู่แขวงไซสมบูรณ์เลยเนาะ เป็นตัวเมืองเลยอยู่
ครับ
อ่า ทำ เอ่อ อยู่ อั่น หอหลักเมือง
หอหลักเมืองเนาะ
โดยเป็นตัวเมืองเลย ถ้าผู้ใดมาก็มาแวะอุดหนุนได้เด้อ
ครับคือ
ถ้าบ่มีผู้พาไปลิ้นเดี๋ยวจะพาไปก็ได้ โดย <chuckles>
คือจั่งมื้อนี้ครับบ่าวเอกก็ได้มาพักอยู่โรงแรมของเพิ่นนะครับเพิ่นก็ใจดีนะครับนอกเหนือจากการบริการหรือว่าต้อนรับในการอ่าให้พักให้นอนให้เซาแล้วเอื้อยเพิ่นก็ยังบริการนำพามาท่องมาเที่ยวนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ฮักแพงเป็นกำลังใจให้บ่าวเอกทีมงานบ้านนาเบิร์ดสุปูสุคนครับสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดีครับ
สบายดี